เขาบอกไหมครับ ข้าวเหลืออยู่เท่าไหร่เขาบอกไหมครับ ข้าวเน่าไปเท่าไหร่เขาบอกไหมครับ ข้าวเน่าในโกดังไหนบ้างเขาให้ดูไหมครับ เพราะฉะนั้นเขามีเหตุผลไหมครับ นั่นแหละที่ทำให้เขาเลว นะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหัวใจนะครับที่สำคัญที่ทำให้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเรียกว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับใช้คำว่าพอประมาณ นะครับต่อไปนี้ หลังจากรัฐบาลนี้ล้มไปแล้ว เวลาเราได้รัฐบาลใหม่นะครับพี่น้องอย่าไปให้เขากระตุ้นให้เราโลภ อย่าไปให้เขาเชื่อให้เขาบอกเราว่าเขาจะให้อะไรเราบ้าง นะครับ พี่น้องควรจะเลือกรัฐบาลที่เขาบอกว่าเขาจะให้เรากินดีอยู่ดีพอประมาณ อยู่ได้แก้ปัญหาได้ แล้วเราสามารถพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ที่สำคัญก็คือตอนนี้พี่น้องอย่าให้เขามาทำให้เราโลภได้อีก นะครับสไลด์ต่อไปครับ ที่สำคัญนะครับ ในการปฏิรูปเนี่ยผมขอให้สร้างระบบที่มีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการโกงนะครับข้อแรกคือข้อมูลทุกอย่างต้องเปิดเผย ถ้าขาดทุนเท่าไหร่เรารู้ตั้งแต่ปีแรก ถ้าข้าวเน่าอยู่ที่ไหน ถ้าตัวเลขเป็นยังไงเนี่ยถ้าเรารู้ตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ย มันจะเกิดการโกงขึ้นไหมครับ เขาก็ไม่กล้าโกงนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนิดนึงคือทุกอย่างตอนนี้ มันสามารถขึ้นออนไลน์นะครับถ้าเขายอมเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยเปิดเผยให้ทุกคนเช็คได้ตรวจสอบได้เนี่ยจะไม่มีการโกงอีก ข้อ2นะครับกฎหมาย ต้อง หนัก คือเขาคุณทักษิณเคยถูก หาว่าโกงเงินไป 40,000 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ควรจะได้ ต้องปรับยึดเงินแค่ 40,000 ล้านเขาควรจะถูกยึดเงิน 400,000 ล้าน แล้วควรจะต้องติดคุกด้วยนะครับ อันที่สองก็คือต้องเร็ว นะครับจำนำข้าวปปช.ตรวจสอบเวลาเป็นเกือบ2 ปีเนี่ยจริงๆแล้วช้ามากนะครับเพราะฉะนั้นการความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะมากจนแก้ไขไม่ได้ ข้อ3นะครับ กฎหมายจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ใช่หนีไปต่างประเทศแล้วหมดอายุความอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุด ผมต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องทุกๆคนทั้งที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้าน ต่อไปนี้ เราจะต้องช่วยกันร่วมสร้างวัฒนธรรมไม่ให้เกิดการโกงอีก นะครับจะต้องบอกทุกๆคนยกตัวอย่างนะครับสไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์ต่อไปครับเวลาเราเข้าวัดนะครับเวลาเราอาราธนาศีล เวลาเราอาราธนาศีลข้อที่2อย่าไปคิดว่าต่อไปนี้เราจะไม่ขโมยของอย่างเดียว อาราธนาศีลข้อที่2คือต่อไปนี้เราจะไม่ขโมยของ ไม่โกงไม่ซื้อเสียงและเราจะไม่ยอม ต่อ การข่มขู่ซื้อเสียงจากนักการเมืองอีกต่อไป สไลด์สุดท้ายครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยใช้แก้ปัญหาได้ทุกๆเรื่อง วันนี้ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยยกตัวอย่างเฉพาะการโกง ทุกๆอย่างเนี่ยถ้าเราไปพิจารณาดูให้ดีว่าความมีเหตุผลของเรื่องนั้นคืออะไร ความพอประมาณของเรื่องนั้นคืออะไรและการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีของเรื่องนั้นๆคืออะไรเราจะหาความรู้ได้ถูกเราจะยึดหลักการธรรมะได้ถูกต้องและประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ ปฏิรูปสู่ ยุคสุวรรณภูมิขอบคุณครับ
ขอเชิญ
เอาละครับพี่น้องครับพี่น้องเอ้ย อ้าว วาระสำคัญนะครับ คือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นราชบัณฑิตทุกท่านนะฮะ มาก็พูดกันสั้นๆนะไม่ต้องขยายความกันมากนะครับเพราะพูดมาเยอะแล้ววันนี้มาแสดงความน้ำจิตน้ำใจอีกรอบหนึ่งนะครับจะบริจาคเงินอีกสักจำนวนหนึ่งเรียนเชิญลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ มารับเงินหน่อยครับลุงกำนันครับ นะครับตัวแทน นี่แหละครับกลุ่มราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว นะครับ ครับสิ่งที่เราได้รับมากกว่าเงินบริจาคก็คือคำว่าราชบัณฑิตผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ทรงธรรมครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณนะครับ ทรงธรรมแล้วก็ทรงความรู้ด้วยพี่น้องครับ